ผู้ชายคนนี้ไม่มีฤทธิ์เดช ที่จะเสกเวทมนต์ให้เธอมารัก ฉันมีเพียงหัวใจที่มันแน่น หนัก คือคำว่ารักที่มา จากใจ เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจพลัน
มีคำนำหน้าว่าลิเกเงินล้านศรราม เอนกลาภ ส่วนพ่วงท้ายก็มีตำแหน่งเป็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านศิลปะการแสดงค่ะ งานใหญ่งานแรกเพื่อขับเคลื่อนลิเกให้เป็น Soft Power ก็ต้องไม่ธรรมดานะคะ ดูได้จากจำนวนแฟนลิเกค่ะ ที่มากันหน้าเวที แล้วก็บางส่วนเก็บภาพจากมุมสูงจนล้น ห้า ชั้นห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมหานคร เปิดตัวมหกรรมลองไลท์ลิเก ลองรักลิเก ก็ใบให้ผ่านชื่องานนะคะ ว่าอยากจะให้เปิดใจลองแล้วก็จะหลงรักลิเก แบบเดียวกับที่เหล่าแม่ยกรวมตัวมาแสดงพลังขนกันมาหลายด้อมนะคะ เพราะว่างานเดียวเนี่ยรวมตัวท็อปเยอะมาก ทั้งเจนเจนจิราและปอยธนชานางเอกประจำคณะศรรามน้ำเพชร เฮนน้ำเพชร เอสปราชญา เบลพิสิทธิ์ บาสอาทิตย์ บิ๊กนรเศรษฐ์และเต๋าอโนไทยค่ะ
ชุดอลังการมาก สวยมากๆนะครับ นี่คือดาวดวงใหม่ด้วยนะครับ กับการมูลนิธิ Miracle of Life ครับ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มได้ไม่นานนะคะ แต่นับจากอายุการแสดงลิเกตั้งแต่วัยฟันน้ำนมจนโตเป็นหนุ่มหล่อค่ะ ก็สมศักดิ์ศรีกับการได้ร่วมวางแนวทางว่าจะทำยังไงเพื่อให้ลิเกไทยไปสู่ global พระเอกลิเกเงินล้านตั้งเป้าใหญ่เอาไว้ไกลถึงดวงจันทร์ค่ะ ว่าอยากเห็นลิเกได้รับการเสนอชื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของ UNESCO ระหว่างนี้จึงต้องค่อยๆสะสมผลงานทำไปพร้อมๆกับงานแสดงลิเกของคณะที่ตอนนี้มีเจ้าภาพจองคิวยาวถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้ว ขณะที่บทบาทใหม่ของแบงค์ศรราม คือการเดบิวต์เป็นศิลปินน้องใหม่ร่วมงานกับสังกัดค่ายเพลงดัง พาลิเกไปรันทุกวงการค่ะ
แบงค์เชื่อว่าลิเกเป็น Soft Power ของไทยได้นะครับ ก็เหมือนกับโขนนะครับระดับโลกนะฮะ ชาวต่างชาติชอบมากๆ ลิเกก็เช่นกันครับ ด้วยเครื่องแต่งกาย การรำการร้องนะครับที่มีแบบแผนหรือการเล่าเรื่องที่ dialogue ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ให้คนเข้าถึงได้ง่าย สื่อสารเข้าใจได้ง่ายนะครับ มีความหลากหลายทางภาษาด้วยนะภาษากายหรือว่าภาษาพูดภาษาร้องแบงค์เชื่อว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะหลากหลายครับ แต่แค่ว่าเราจะต้องมีการวางแผนหรือมีการคิดที่เราจะทำยังไงล่ะที่จะให้เข้าถึงชาวต่างชาติ ได้มากขึ้น หรือทำให้ชาวต่างชาติเข้าถึงลิเกได้ง่ายขึ้นครับ
ในงานครั้งนี้เรารวบรวมเอา ศิลปะนะครับที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเอามาไว้ในงานชิ้นนี้ทั้งหมดนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับเพื่อให้เห็นว่านะครับส่วนของอนุกรรมการและส่วนของสาขาศิลปะนะฮะในประเทศไทยเนี่ยนะสามารถที่จะทำกิจกรรมได้มากกว่าสิ่งที่มีอยู่เดิมนะฮะคือผ่านในส่วนของวัฒนธรรมผ่านในส่วนของ ช่วยเหลือสังคมเรานำพาไปสู่กระบวนการของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้อีกแล้วนำพาไปสู่ความเป็นสากลที่สามารถที่จะเชื่อมโยงนะฮะประเทศเราเนี่ยนะฮะในวัฒนธรรมพื้นบ้านเข้าสู่ในระดับ international ได้ด้วย
นอกจากพระนางจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะ ยังได้พระเอกหนุ่มก้าวหน้ากิติพัฒน์ค่ะ มาเป็นตัวแทนคนบันเทิงรุ่นใหม่ที่อินกับเรื่องศิลปวัฒนธรรม แฟน ThaiPBS ก็เคยประจักษ์มาแล้วนะคะ กับ skill การรำนาฏศิลป์ไทยในบทบาทนักแสดงละครนอกจากละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ค่ะ ล่าสุดก็ละครได้เข้าชิงรางวัลนาฏราชทั้งหมด เก้า รายการด้วยกันรวมถึงรายการใหญ่อย่างรางวัลละครยอดเยี่ยมด้วยก้าวหน้าก็จะเตรียมขึ้นเวทีมินิคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ ร่วมกับพระเอกลิเกเงินล้านนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิ Miracle of Life ค่ะ ในงานมหกรรม Long Like Likay จัดแสดง สอง วัน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ค่ะ